ผมทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย สิ่งที่ต้องการโดยเร่งด่วนที่สุดในขณะนี้ก็คืออยากจะให้มีการนำเข้าวัคซีนนะครับดีๆนะครับ จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาให้มากให้มากที่สุดเร็วที่สุดเพื่ออะไรครับ เพื่อมาเซฟชีวิตคนไทยรักษาชีวิตไว้ ผมไม่อยากพรรคเพื่อไทยไม่อยากเห็นมีตัวเลขครับ สี่วันตายร้อยหนึ่งนะครับสี่วันร้อยหนึ่ง วันละยี่สิบกว่าศพสามสิบศพทุกวันทุกวัน ซึ่ง มันไม่เกิดกับใครนะครับก็ไม่ มันไม่รู้สึกนะครับครอบครัวไหนที่ประสบนะครับ ผมยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสจังหวัดมหาสารคามสสจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์จังหวัดนนทบุรีสสชนกจันทาทองจังหวัดหนองคายนะครับ พวกเราทั้งสามคนเนี่ย วันนี้นะครับก็มี ประเด็นนะครับที่จะแถลงประจำสัปดาห์นะครับทั้งหมดสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับเรื่องไอ้วัคซีนโควิดไฟเซอร์นะครับ ล็อต อี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับที่ บอกว่ามีการนำวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเข้ามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับจริงหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้เนี่ย จะเอาความจริงเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่า มีการนำเข้ามาจริงนะครับแล้วทำไมตอนหลังมาเนี่ยถึงมีการลบออกมันเพราะอะไร นะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องนโยบายการเยียวยาประชาชนนะครับที่ล่าช้าและไม่เพียงพอ นะครับ โดยเฉพาะ ใน เรื่องของ เราชนะนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนโควิดเว็บสามเนี่ยที่ให้เพียง สองพัน บาทนะครับซึ่งมันจะไปพอได้ครับ สองพัน บาท นะครับเรื่องที่สามนะครับก็คงเป็นเรื่อง ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคอีสานเพราะว่าขณะนี้เป็นฤดูกาล เพาะปลูกนะครับปีการผลิตใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับเรื่องปัจจัยการผลิตปุ๋ยแพงข้าวราคาตกต่ำ นะครับ เอาเรื่องแรกเลยนะครับ ดูยอด ขอดูยอดวันนี้นะครับยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ก่อนครับ ว่า ล่าสุดเนี่ยยอดวันนี้เป็นยังไงครับสถานการณ์โควิดเนี่ย วันนี้นะครับ เก้าพฤษภา มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คนมีผู้เสียชีวิตอีกสิบเจ็ดคนนะครับ ก็คือเฉลี่ยง่ายๆสี่วันเนี่ย มีผู้ติดเชื้อเนี่ยใหม่ หนึ่งหมื่น สี่วันมีคนตายร้อยคน เนี่ยตัวเลขในขณะนี้นะครับก็จะ เนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าคุมไม่ได้เลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย มันไม่ควรที่จะมี สูงนะครับมันควรที่จะลดลงไปเรื่อยๆที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ควรจะมีเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนครับ วัคซีนไฟเซอร์ครับ นะครับขอเรื่องวัคซีนไฟเซอร์เลยครับขอขอรูปเลยครับ เนี่ยครับในแผนที่นะครับ ต้องเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับว่า ตอนแรกเนี่ย หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ของอเมริกาเนี่ย ก็มีการ ขึ้นในแผนที่โลกนะครับว่า วัคไฟเซอร์ไบโอเทควัคซีนนะครับ ไอ้เหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นประเทศที่มีการใช้วัคซีนไฟเซอร์นะครับอย่างที่ ดูในแผนที่นะครับ แล้วท่านสื่อมวลชนนะครับก็จะสังเกตดูครับตรงบริเวณภูมิภาคที่เขาเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia เนี่ย ก็จะมีประเทศไทยเห็นไหมฮะ ที่มีรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้เนี่ย แผนที่นี้นะครับ ปรากฏนะครับเมื่อวันที่ เมื่อวันอังคารที่สี่พฤษภานะครับถ้าใครดูในเว็บไซต์ของ New York Times นะครับก็จะมีแผนที่ ว่าประเทศไทยมีการนำวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาใช้ และ ทำไมนะครับถึงมีการลบ สีเหลืองออกจากประเทศไทยและขณะเดียวกันเนี่ยตกลงเนี่ยมันมีการนำมาใช้จริงหรือไม่จริงยังไงวันนี้ผมจะเอาความจริงมาเปิดเผยนะครับ อ พอหลังจากมีข่าวเมื่อวันที่สี่พฤษภานะครับ วันที่หกพฤษภาคมเนี่ย นายแพทย์ไพศาล ขั้นขั้นคุ้มนะครับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอย.เนี่ย ก็ออกมา แถลงข่าวนะครับว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าในประเทศไทยเพื่อใช้แบบใดก็ต้องขออนุญาตจากอย.ก่อน ไม่เช่นนั้น จะถือว่าเป็นยาหรือวัคซีนที่ไม่มีทะเบียน และจากการตรวจสอบยังไม่มีการนำเข้ามาแต่อย่างใด นะครับคือเลขาอย.เนี่ยบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเข้ามาทางการทูตหรือ emergency use หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคุณต้องมาขึ้นทะเบียนอย.หมดเพราะว่ากฎหมายประเทศไทยมันบังคับอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เนี่ย ก็มีพรบนะครับ เขาเรียกว่าพรบขอรูปถัดไปฮะพรบพระราชบัญญัติว่าด้วยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันการทูตปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปดูที่ข้อสี่สิบเอ็ดครับ เนี่ยนะอันนี้พรบนะครับไปดูข้อข้อสี่สิบเอ็ดครับ หน้าถัดไปฮะข้อสี่ ข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ยของพรบว่าด้วยเอกสิทธิ์ทางการทูตนะครับบอกว่า ในวงเล็บหนึ่งบอกว่าโดยต้องไม่กระทบกระเทือนต่อเอกสิทธิ์ และ ความคุ้มกันของตนเป็นหน้าที่ของบุคคลทั้งมวลซึ่งอุปโภคเอกสิทธิ์ และ ความคุ้มกันเช่นว่านี้ ที่จะเคารพกฎหมายและข้อบังคับของรัฐผู้รับ บุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ที่จะ ไม่แทรกสอดในกิจการภายในของรัฐนั้นด้วย ก็หมายความว่า คุณจะเอา ยาเอาวัคซีนอะไรต่างๆมาเนี่ย คุณไม่สามารถกระทำได้ เพราะว่ามันมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับเอกสิทธิ์ทางการทูตเนี่ยไม่ได้คุ้มครองไปถึงเรื่องกรณียาและวัคซีนนะครับมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นๆนะครับ คราวนี้เนี่ยพอวันเดียวกันเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีการเปิดเผยมาก่อนนะวันที่สี่เนี่ยว่าประเทศไทยมีการนำวัคซีนเข้ามา วันที่หกเนี่ยวันเดียวกันเนี่ยหลังจากที่เลขาอย.นายแพทย์ไพศาลก็บอกแล้วบอกว่า คือคุณจะนำวัคซีนอะไรต่างๆเข้ามาก็ตามเนี่ย คุณจะต้องเอ่อ คุณจะต้องมาขออนุญาตนำเข้านะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับอย.เท่านั้นคุณจะนำเข้ามาโดยใช้เอกสิทธิ์ทางการทูตต่างๆไม่ได้ วันที่หกพฤษภาคมครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายแพทย์โอภาส กาลวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรค ก็ไม่ได้ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์เข้ามาฉีดให้กับเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐโดยตรงก็คืออธิบดีกรมควบคุมโรคก็ ไม่ไม่ให้การ ก็คือไม่ตอบนะครับเรื่องที่จะตอบ คราวนี้เนี่ยก็ต้องเรียนสื่อมวลชนครับว่าก็ไปดูครับว่า เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือเรื่องที่มีการอ้างกันว่าเรื่องอนุสัญญากรุงเวียนนา ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคริสตศักราชคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาเรียกว่า Vienna Convention on Diplomatic Relation นะครับ เขาก็บอกว่าหน้าที่ทางทูตนะครับ มีหน้าที่เคารพ กฎหมายและข้อบังคับของรัฐ ผู้รับ และไม่แทรกสอดในกิจการภายในของรัฐผู้รับ ในวงเล็บข้อ สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งนะครับที่ผมเรียนไปในพรบนะครับว่าด้วยเอกสิทธิ์ทางการทูตนะครับ ตัวแทนนะครับที่ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับสีชมพูนะฮะ บอกว่าตัวแทน ทางทูตจะต้องไม่ปฏิบัติกิจกรรมใดทางวิชาชีพหรือพาณิชย์เพื่อประโยชน์ส่วนตัวในรัฐผู้รับในข้อ สี่สิบสอง ครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะสรุปนะครับว่าทำไมไม่มีการยอมรับว่ามีการนำวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทย สรุปนะครับหนึ่งเนี่ย โรคระบาดโควิดเนี่ย ถือว่าเป็นโรคระบาดอยู่ในข้อบังคับตามกฎหมายไทยและสากล ข้อที่สองครับวัคซีนโควิดเนี่ย จัดหมวดให้เป็นสินค้าควบคุม คุณไม่สามารถใช้เอกสิทธิ์นำเข้ามาได้ ข้อสามครับ การนำเข้าวัคซีนจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ จัดหาวัคซีนที่มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานนะครับ คือหมายว่า ใครจะนำเข้ามาเนี่ยคุณก็จะต้องเข้าไปผ่านกระบวนการขออย.แล้วก็ต้อง มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนพิจารณาตามกฎหมายไทยนะครับ ดังนั้นนะครับวัคซีนโควิดเนี่ย เป็นวัคซีนป้องกันโรคติดต่อ ซึ่งเป็นโรคระบาด ดังนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมายของประเทศนั้นๆโดยกฎหมายไม่ได้กำหนดให้มีเอกสิทธิ์ทางการทูตคุ้มครอง การนำเข้าต้องแจ้งกระทรวงการต่างประเทศ และเนื่องจากเป็นสินค้าควบคุมและต้องเสียภาษี ดังนั้นจะต้องแจ้งทั้งกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ในการนำเข้าด้วย นะครับ นี่นะครับ สื่อมวลชนนะจะเห็นเลยนะครับว่า นิวยอร์กไทม์นะครับ ตอนแรกนะครับเปรียบเทียบกันเห็นไหมฮะ เมื่อวันที่สี่เนี่ยจะมี แผนที่มีสีเหลืองของประเทศไทย พอมีการเปิดเผยนะครับว่ามีการนำวัคซีนเนี่ยที่ผม นำใบนำเข้าวัคซีนนะครับ ที่ของสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับเอามาเปิดเผยนะครับ ก็ปรากฏว่าใน นิวยอร์กไทม์ครับเห็นไหมฮะได้ลบเอาที่วงกลมนะครับ ได้ลบเอาสีเหลืองของประเทศไทยออกไป นะครับลบเอาสีเหลืองของประเทศไทยออกไป คือ วันที่สี่นะครับ มีการเปิดเผยนะครับว่านิวยอร์กไทม์เนี่ย มีสีเหลืองว่ามีการนำเข้าวัคซีนมาใช้ในประเทศไทย นะครับซึ่งจะเป็น emergency use นะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ก็เป็นล็อตนะครับเขาเรียกว่าล็อต P แอล โอ ที ล็อตนะครับ อี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ซึ่งการนำเข้ามาใช้เนี่ยมันก็ต้องมีการติดตามผลนะครับว่า มีเอาไปใช้กับผู้ใดนะครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับผลเป็นยังไงมันก็ต้องมีการติดตามผล นะครับตาม ระเบียบนะครับของการใช้วัคซีน พอวันที่ห้าเนี่ยผมก็ได้นำหลักฐานนะครับเรื่องวัคซีนนะครับที่สื่อมวลชนเห็นนะครับว่ามีการนำวัคซีนเข้ามานะครับ พอวันที่หกนะครับทั้งเลขาอย.นะครับแล้วก็อธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อก็ออกมาปฏิเสธนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนิวยอร์กไทม์ถึงได้ลบทิ้ง นะครับว่า ถ้าถามว่ามันลบทำไมต้องเหตุผลในการลบทิ้งเพราะอะไรครับเพราะว่ามันกฎหมายไทยบังคับไงครับว่า คุณเนี่ยจะเอามาใช้เอกสิทธิ์ทางการทูตนำเข้ามาหรือจะมาใช้เฉพาะใน ยู เอส Embassy แผนก ที่จะดูแลคนในสถานทูตสหรัฐอะไรต่างๆมันไม่ได้เพราะกฎหมายบังคับนะครับกฎหมายไทยบังคับหมด นะครับ พอต่อมานะครับ ถ้าถามบอกว่าแล้วผมเนี่ยไปเอาเรื่อง การนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย เอามาเปิดเผยทำไมนะครับในประเทศไทย คือจุดประสงค์ผมเนี่ย ผมก็ต้องเรียนสื่อมวลชนนะครับว่า คือทาง ผมทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย สิ่งที่ต้องการโดยเร่งด่วนที่สุดในขณะนี้ก็คืออยากจะให้มีการนำเข้าวัคซีนนะครับดีๆนะครับ จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาให้มากให้มากที่สุดเร็วที่สุดเพื่ออะไรครับ เพื่อมา save ชีวิตคนไทยรักษาชีวิตไว้ ผมไม่อยากพรรคเพื่อไทยไม่อยากเห็นมีตัวเลขครับ สี่วันตายร้อยหนึ่งนะครับสี่วันร้อยหนึ่ง วันละยี่สิบกว่าศพสามสิบศพทุกวันทุกวัน ซึ่ง มันไม่เกิดกับใครนะครับก็ไม่ มันไม่รู้สึกนะครับครอบครัวไหนที่ประสบนะครับ แล้วอย่างที่สื่อมวลชนทราบนะครับว่าบางครอบครัวเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นกันทั้งครอบครัวเลยนะครับบางทีสามีตายภรรยายังไม่มีโอกาสจะไปเผาสามีเลย แล้วทุกคนก็ทราบดีครับว่าใครที่ป่วยเป็นโควิดเสียชีวิตเนี่ย หาวัดจะเผายังยากเลยถูกไหมครับตายเช้านะครับบ่ายต้องเผาแล้วนะครับยังไม่มีโอกาสได้สวดด้วยซ้ำไป และขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่า พอมี คนที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ย มันไม่มีโรงพยาบาลรับรักษาครับ วันนี้คุณจะไปรักษาที่ไหนโรงพยาบาลไหนก็ปฏิเสธครับว่าเต็มหมดนะครับเนี่ยซึ่งเป็นปัญหามากแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ต้องเรียนครับว่าวันนี้ ไอ้การระบาดนะครับของโควิดเนี่ยนะครับตอนนี้มันระบาดไปเยอะมากนะครับในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ไม่เพียงแต่ ที่คลองเตยเท่านั้นนะครับมีคลัสเตอร์บางแคนะครับมีบางซื่อนะครับระบาดไปทั่วหมดเลยนะครับ แล้วผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่นะครับ ผมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำมาเปิดเผยนะครับเรื่องการนำเข้าวัคซีนนะครับล็อตที่สถานทูตอเมริกาเอาเข้ามาเนี่ย เราไม่ได้มีเจตนานะครับว่า จะไปให้ร้ายหรืออยากจะให้ไปดำเนินคดีอะไรกับสถานทูตหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะ ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย ก็อยากจะแนะนำนะครับอยากจะ นำข้อเสนอเนี่ยให้กับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับถ้าท่านบอกว่าท่านหาไม่ได้นะครับหรือท่านไม่รู้ว่าเออวัคซีนเนี่ยมันนำเข้าอะไรยังไงท่านก็ไปถามสถานทูตอเมริกาเดี๋ยวว่าเขาไปติดต่อยังไงเขาถึงมีวัคซีนเข้ามานะครับ พอหลังจากที่เปิดเผยไปเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า เมื่อวันที่แปดนะนะครับผมเปิดเผยไปวันที่หกใช่ไหมล่ะพอวันที่แปดเนี่ยพลเอกประยุทธ์มาบอกครับบอกว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ย จะเพิ่มการนำเข้าวัคซีนเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยล้านโดส ตอนแรกบอกว่าสิ้นปีเนี่ยหนึ่งร้อยล้านโดส ฉีดให้กับประชากรห้าสิบล้านคน คนละสองโดสเป็นหนึ่งร้อยล้านใช่ไหม พอหลังจาก มี ว่าสามารถนำเข้าไฟเซอร์มาเพิ่มขึ้นได้อะไรต่างๆนะก็มาบอกบอกว่า จะนำเข้าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ คราวนี้ผมก็ต้องเรียนสื่อมวลชนครับว่า แล้วมันจะเป็นจริงไหม คือใจเนี่ยนะครับผมก็อยากจะให้นำเข้ามาเยอะๆแล้วก็เร่งรีบด้วยนะครับเพราะว่าชีวิตคนมันรอไม่ได้แล้วขณะนี้ทุกคนก็อยากจะฉีด วัคซีนกันเยอะๆเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ ติดโควิด คราวนี้เนี่ยมาถึงล่าสุดนะครับ เนี่ยถึงเช้าวันนี้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ย คุณมีวัคซีนเนี่ย ฉีดไปแล้วเท่าไหร่ ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนต้นปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ปรากฏว่ายอดล่าสุดนะครับมีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น สี่ร้อยแปดสิบแปด โดสนะครับ เป็นคนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามโดสนะครับ ฉีดเข็มที่สองเนี่ย สี่หมายว่าครบสอง สองโดสนะครับ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า รายนะครับจังหวัด ที่ คือคิดเป็น เปอร์เซ็นต์ของประชากรนะครับที่เพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับไปเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศเจ็ดสิบล้านนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่ได้รับการฉีดมากที่สุดนะครับรองลงมาก็ภูเก็ตอันดับสามสมุทรสาครอันดับสี่ตากอันดับห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี คราวนี้เนี่ย ผมก็เรียนสื่อมวลชนครับว่า ผมไม่ไปพูดถึงว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะสามารถเอา วัคซีนเนี่ยเข้ามาได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านถึงสองร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้เอามาฉีดให้คนนะครับ ผมคิดเอาตามที่แกพูดครั้งแรกก่อนนะว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ย แกจะต้องฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสนะครับคราวนี้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณจะต้องฉีดให้ได้ นะครับจากจากวันนี้นับไปถึงสิ้นปีเนี่ย ก็มีเวลาประมาณนะครับ สองร้อยห้าสิบวันจากวันนี้ไป ถ้าคุณจะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยเพราะวันนี้คุณคุณเพิ่งฉีดได้ล้านเดียวเอง คุณเนี่ยจะต้องฉีดให้ได้นะครับเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่แสนนะสองร้อยห้าสิบคูณสี่แสนนะครับถึงจะครบหนึ่งร้อยล้านนะถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยผมก็จะเอารูปให้สื่อมวลชนดู อันนี้อันนี้คือของจริงเลยนะ ที่สถาบันบำราศนราดูร ตรงใกล้ๆกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เป็นที่ฉีดที่วันนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับของรัฐบาลที่บริการฉีดให้ประชาชน สื่อมวลชนดูสิครับเนี่ย อันนี้คือ ประชาชนนะครับคือคุณไปถึงเนี่ยคุณก็ต้องไปเข้าคิวนะ นะครับในการ นั่งรอนะครับที่จะฉีดวัคซีน ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บคุณฉีดได้เลย รูปถัดไปฮะพอคุณเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องไปผ่านกระบวนการกลั่นกรองก่อนนะสอบถามประวัติก่อนว่าคุณ ได้ไปในที่เสี่ยงมาไหมนะครับสอบถามประวัตินะครับลงทะเบียนเสร็จ คุณก็ต้องไปวัดความดันต่อนะครับ พอวัดความดันเสร็จนะขอรูปถัดไปฮะ คุณก็ต้องไปนั่งรอถูกไหมครับ ขอรูปถัดไปฮะคุณก็ต้องไปนั่งรอก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะฉีดได้เลยก็ต้องเข้าคิวนั่งรอในการฉีดนะครับ รูปถัดไปฮะอพอคุณฉีดเสร็จเนี่ยนะครับกลับบ้านเลยยังไม่ได้นะ นะครับพอฉีดเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องพัก คนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามสิบนาทีดูอาการก่อนว่าคุณมีอาการแพ้ไหมนะครับแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนอะไรอย่างอื่นไหมนะครับ คือผมเนี่ย คำนวณนะครับว่า ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้เต็มที่เนี่ย ไม่เกินหนึ่งร้อยคนครับเพราะว่าคุณก็ต้องมี social distancing นะหนึ่งร้อยคนนี่ก็ถือว่าแน่นมากตามที่เอารูปให้สื่อมวลชนดูขอดูรูปถัดไปฮะ เนี่ย สื่อมวลชนเห็นนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณมานั่งพักเนี่ย สุดท้ายเนี่ยที่กล่องขาวๆเนี่ยก็คือก่อนคุณจะกลับบ้านเนี่ย คุณต้องเอาใบเวลาว่าคุณได้พักครบสามสิบนาทีแล้ว เอาเอามาแลกกับใบ เอ่อเขาเรียกว่าใบ ใบรับรองว่าคุณได้ฉีดวัคซีนนะครับ เนี่ยคุณก็ต้องมาเนี่ยในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย สื่อมวลชนเห็นไหมครับว่าคนเนี่ยนั่งรอเนี่ยนะครับต้องรอสามสิบนาทีเนี่ยที่นั่งก็ไม่มีเลยนะถูกไหมครับมันมันแออัดมากนะอันนี้เรียกว่าเป็นที่ฉีดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้แล้ว อ่ะถ้าผมคิดนะครับว่าเริ่มฉีดตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะถึงสิบหกนาฬิกานะครับ อ่าคุณฉีดแปดโมงเนี่ยคุณก็ต้องมาพัก เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพักเที่ยงนะครับแปดโมงถึงเที่ยง แล้วก็ มาเริ่มฉีดอีกทีหนึ่งสิบสามนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับก็แปดโมงถึงเที่ยงก็ได้สี่ชั่วโมง แล้วก็ตั้งแต่สิบสามนาฬิกานะครับไปถึงสิบหกนาฬิกาก็ได้อีกสามชั่วโมง ผมให้ชั่วโมงละร้อยคนเนี่ย วันหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณเจ็ดร้อยคน นะครับ คุณอาจจะอัดได้เต็มที่วันหนึ่งก็ไม่เกินพันคนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย สิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรียกร้องไปถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นผอ.สบคแล้วท่านก็ยึดอำนาจกฎหมายสามสิบเอ็ดฉบับเกี่ยวกับเรื่องโควิดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมถามหน่อยว่าท่านจะไปฉีดยังไงให้ได้วันหนึ่งเนี่ยสี่แสนคน สี่แสนคนเนี่ยเพิ่งสิ้นปีเพิ่งเพิ่งจะครบร้อยล้านโดสนะแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์พูดไปถึง สองร้อยล้านโดสแล้ว ถามว่าคุณจะไปหาที่ฉีดที่ไหนอะนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย คุณจะต้องมีที่ฉีดเนี่ยมันต้องกว้างพอนะแล้วจะมีบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ฉีดแล้วคุณก็ต้องมีที่พักให้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณไปอยู่แออัดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดคลัสเตอร์ติดโควิดกันมาอีก นะครับนี่คือเป็นปัญหาไงแล้วถามว่าแล้วคนในต่างจังหวัดเนี่ย คุณจะไปฉีดที่ไหนครับแล้วจะมีสถานที่ตรงไหนให้ให้ให้ฉีดนะครับให้มันเพียงพอเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะเรียกร้องไปถึงรัฐบาลเนี่ยว่าคุณเนี่ยจะต้องเปิดไทม์ไลน์ออกมาเลยว่าคุณจะเริ่มฉีดวันไหนนะครับที่ไหนให้ประชาชนเนี่ยเขาไปลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็วันนี้ แอปพลิเคชันหมอพร้อมมันก็ล่มไปแล้วนะครับแล้วถามว่าแล้วชาวบ้านแถวบ้านผมทางภาคอีสานเนี่ยนะครับบ้านสสมดหนองคายบ้านผมสารคามสสโต้งเนี่ยถามว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนชาวบ้านไม่รู้หนังสือแล้วจะไปติดต่อที่ไหน นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่จะได้เริ่มฉีดนะครับคือคืออย่าพูดลอยๆเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เรารอไม่ได้เนี่ยก็คือ คนป่วยที่สี่วันหมื่นหนึ่งอ่ะคนตายสี่วันร้อยสี่วันร้อยอ่ะนะครับถามว่าเราจะลดการสูญเสียตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ